ก็สวัสดีสำหรับลูกค้าที่รักทุกท่านนะกับหินและมีดกับเพชรลับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียววันนี้เราก็มีโอกาสมาโปรโมชั่นในการโฆษณาและก็ถ่ายทอดวิธีการลับมีดแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียววันนี้นะนี่เราจะมาสาธิตดูวิธีการลับใบมีดตัดหญ้านะใบมีดตัดหญ้าท่านดูตรงนี้ท่านนะใบมีดตัดหญ้าเนี่ยท่านใบมีดตัดหญ้าท่านหยิบใบมีดตัดหญ้ามาหรือว่าท่านจะแกะจากเครื่องหรือไม่แกะจากเครื่องก็อันนั้นเป็นแล้วแต่ท่านเอามีดใบมีดตัดหญ้าไปวางไว้ที่สูงแล้วก็จะเอาหินและมีดกับเพชรเนี่ยไปวางประกบไว้แล้วก็ท่านยกประมาณนี้ท่านนะยกประมาณ15องศา ก็สำหรับที่ด้านที่ท่านรับแล้วมันคือมันราบคล้ายๆจะเหมือนมีดเลยท่านนะท่านก็รับใน15องศาแต่ว่าถ้าเกิดว่าใบมีดเดิมๆของใบมีดตัดหญ้าเนี่ยท่านนะมันจะอยู่ที่45องศาท่านนะ อันนี้ท่านก็รับไปตาม45องศายกประมาณยกนี้สูงมากเลยนะยกประมาณสูงมากใน2นิ้วตั้งด้านหลังเลยเพราะ45องศาของใบมีดแล้วรับไปหลังจากที่รับไปด้านนี้45องศาเสร็จแล้วอาจารย์นะลองพลิกมาดูด้านล่างอาจารย์นะพลิกมาดูด้านล่างจากหลังจากที่เรารับด้านบนทีนี้ท่านเพียงแต่ว่าปาดอย่างเดียวพอท่านไม่ต้องไปรับปาดหน้าอย่างเดียวแล้วก็มารับด้านนี้อีกทีนึงนะ45องศา ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะหลังจากที่ท่านรับเสร็จแล้วลักษณะนี้ท่านนะท่าน พลิกมาแล้วก็ท่านตั้งตรงนี้ท่านปาดอย่างเดียวอันนี้จะเป็นวิธีการตะไบรับใบมีดตัดหญ้าทีนี้เรามาดูว่าใบมีดตัดหญ้าหลังจากที่เรารับแล้ว45องศามันคมได้ขนาดนี้ไหมท่านนะอันนี้เราก็จะมันคมได้คมเร็วคมหนักและก็ฉับไวทันใจได้ขนาดนี้ไหมก็สำหรับหินและมีดกับเพชร ทุกตัวนะสามารถที่จะลับมีดได้คมเร็วคมหนักและก็ฉับไวทันใจอันนี้จะเป็นพิเศษของชิ้นงานที่เรามาลับได้กับตะไบที่จะลับมีดลับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่จุดเดียวก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่อีกตัวอย่างนึงที่เราได้ทดสอบลับนะจ๊ะทดสอบอันนี้จะเป็นการทดสอบลับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่จุดเดียวซึ่งเราลับหมดเลยท่านลับซ้ายลับขวาลับบนลับล่างลักษณะนี้พอแล้วก็มาลองดูว่าหินละมีดกับเพชรลับแบบไม่ต้องกะจากกระดาษดีๆแผ่นดีๆลักษณะนี้ทางมาวางตั้งจิ้มลักษณะนี้พออันนี้ก็พิเศษของความคมของมันตรงนี้ท่านนะสามารถทำอาหารได้สามารถทำครัวได้ท่านนะกับตะไบที่ใช้ลับมีดลับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่จะเดียวคมเร็วคมหนักและก็ฉับไวทันใจสุดยอดของความคมก็ว่าได้อันนั้นนะกับตะไบที่ใช้ลับมีดลับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียวอันนี้พิเศษของชิ้นงาน หลังจากนั้นนะท่านนะอันนี้จะเป็นฉากนี้ จากของเก่าๆของเราได้ก็เอามาลงรับไปวางลักษณะนี้ท่านนะยกประมาณนี้ท่านนะ 15% อันนี้รับฉากนะรับฉาก อันนี้รับฉากรับแล้วหลังจากที่ท่านรับไปแล้วท่านนะรับลักษณะนี้เคลียร์ไปตามความยาวเสร็จแล้วก็ใช้ด้านหลังเคลียร์สักนิดนึงแต่รับลักษณะนี้ด้วยแล้วก็เคลียร์ไปตามความยาวของมันเคลียร์ไปตามความยาวของมันเสร็จแล้วก็เรามาดูว่าหินละมีดกับเพชรรับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียวนะมันจะเร็วสุดยอดไหมท่านนะกับฉากที่เราเอามารับดูท่านอันนี้กับฉากที่เรามารับดูอันนี้ก็ลองมารับดู ลองมาใช้งานได้ไหมอาจารย์ฉากนี้มาใช้งานได้ อันนี้จะเข้าไปในครัวได้และฉาก อันนี้พิเศษของฉาก หลังจากที่เรารับแล้วทุกตัวทุกอย่างคือรับฉาก อันนี้ไม่คือรับฉาก อันนี้คือพิเศษของฉากนะอาจารย์กับตะไบที่ใช้ลับมีดลับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียว อาจารย์ก็สักนิดหนึ่งตรงนี้อาจารย์แนะนำใครที่มีกบ ใบกบนะใบกบไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่กบไฟฟ้ากบไฟฟ้าก็รับได้นะแต่นี่กบธรรมดานะให้ไปวาง ถ้าเกิดว่าท่านมีแท่นวางลักษณะนี้เนี่ยผมทำแท่นให้เรียบร้อยนะทำแท่นไว้เรียบร้อย เสร็จแล้วเอาหินละมีดท่านไปขูดไว้เอาหินละมีดไปวางลักษณะนี้ อันนี้ง่ายสำหรับที่เราจะรับใบกบ อันนี้ใบกบกบโบราณเนื้อกบธรรมดาท่านนะยกวันนี้ยกประมาณนี้ท่านนะกบนี่ยกประมาณนี้ท่านนะก็อย่าลืมท่านไปกดรับลักษณะนี้ไปเลยรับไปในฐานะการนี้ปกติของการรับใบกบนะไม่จำเป็นต้องวางลูกล้อตรงนี้ ถ้าเกิดท่านวางลูกล้อตรงนี้ได้นะคือมันจะได้ฉากแน่นอนเลยก็ลองมาดูว่าหลังจากที่เรารับแล้วคมเร็วคมหนักจากขนาดนี้ไม่ทันอันนี้พิเศษของตะไบที่รับมีดแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียวนะอย่าลืมนะกบไฟฟ้าก็ได้นะก็วางตรงนี้นะท่านไปวางท่านไปแกะแล้วก็ไปวางแล้วมีดอันนี้จะง่ายนะก็ไปวางไปทำร่องอันนี้ไม้ขอนหาไม้แข็งๆมาทำนะไปบากไว้ ผมก็ใช้ตัวนี้บากเหมือนกันนะครับเคาะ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 เสร็จแล้วก็มาวางเสร็จพออันนี้กับของชิ้นงานพิเศษพิเศษของหินละมีดกากเพชรรับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียวนะครับก็อย่าลืมสำหรับท่านที่มีความสนใจอยากจะใช้บริการของหินละมีดกากเพชรถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในบริเวณตลาดนะท่านสามารถที่จะนำมีดมาให้นะผมจะลองรับมีดของท่านได้ ท่านอย่าเชื่อ100%มีดของที่อยู่บนโต๊ะผมนะท่านนอกจากว่าท่านเอามีดของท่านมารับนะหลังจากที่ท่านรับแล้วท่านสะใจท่านสบายใจท่านตัดสินใจซื้อได้นะกับตะไบที่ใช้ลับมีดรับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียวนะ สำหรับเบอร์โทรของผมก็เราจะมีไว้ ตรงนี้นะบางหิน 093-690-8757 กับอีกเบอร์หนึ่งของดีเทคนะ 099-081-8404 หรือไม่ก็ท่านเข้าไปใน ID Line ของผมได้นะ ID Line ของผมก็คือ 0990818408 อันนี้ใน ID Line ของหินละมีดกากเพชรสำหรับ Facebook เนี่ยนะจะเป็นหินวัดไว้สักนิดหนึ่งแล้วก็ลับมีดนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับที่ท่านได้กรุณา ให้ความไว้วางใจและก็ใช้บริการกับหินละมีดกากเพชรมาโดยตลอด 7 ปีที่เราขายมานะกับหินละมีดกากเพชรรับแบบไม่ต้องใช้น้ำแม้แต่หยดเดียว ก็อย่าลืมอ่านข้อควรสังเกตของหินละมีดกากเพชรด้วยนะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะสำหรับวันนี้ก็เวลา ก็เที่ยงได้ประมาณเที่ยงได้นะ